42 กับ 27 อายุ แอฟ นนกุล เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ไหม สำหรับแอฟทักษอรนั้นปัจจุบันอายุ 42 ปีโดยหนุ่ม นนกุล อายุเพียง 27 ปีเท่านั้น และถึงแม้อายุจะต่างกันมากกว่าหนึ่งรอบ แต่ความคิดความอ่านของ นนกุล นั้นเป็นผู้ใหญ่เอามากๆ เรียกได้ว่าเป็นคนหนุ่มที่จริงจังและมีแบบแผนในการใช้ชีวิตเอามากๆ ซึ่งสามารถเข้ากับแอปที่มีความสุขุมอ่อนโยนวางตัวดีเสมอมาทำเอาแฟนๆของทั้งสองถึงกับจับทั้งคู่จิ้นกันจริงๆจังๆ ไม่ติดเรื่องอายุแม้แต่น้อยล่าสุด พระเอกหนุ่ม นนกุลชานนท์ได้ออกมาเผยความสัมพันธ์ถึงแอฟนางเอกรุ่นพี่งานนี้ นนกุลยังโชว์ความแมนพูดออกสื่อด้วยว่า ก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไงก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตครับคำตอบดารามาก แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ และพี่แอฟเป็นพี่ที่สนิทมากๆคนหนึ่งสนิทที่สุด เมื่อถามถึงโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ นนกุล ตอบว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับพี่ มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว ถ้าเกิดในอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้วครับ เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 15 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาณ ศาลาหม่อมใหญ่เทวกุลวัดราชาธิวาสราชวรวิหารครอบครัวและลูกศิษย์นกสินใจเปล่งพานิช นิวชัยพลจูเลี่ยนภูพาร์ตแพนเค้กเขมนิจจามิกร ต้งเหน่งรัดเกล้า นกชลิดาเถาชาลี ตันติพิภพ มัดหมี่พิมดาวพานิชสมัย ฮัทปรัชวิน รถบัสภคพลพร้อมทีมงานร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 5 รูปถวายภัตตาหารเพลและเครื่องสังฆทานและผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลในวาระครบรอบการจากไปของหม่อมน้อย ซึ่งครั้งนี้ได้ทำบุญทั้งที่วัดในกรุงเทพและวัดต่างจังหวัดพร้อมกัน โดยทางครอบครัวมีการจัดส่งเครื่องสังฆทานไปถวายพระณวัดถ้ำพระโบราณอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นวัดป่าที่ทางครอบครัวมีความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้หม่อมน้อยในวันเดียวกัน1 ปีของการจากไป หม่อมน้อย ยังได้ฝากผลงานให้วงการบันเทิงไทยได้ชื่นชม ความรู้ความสามารถที่หม่อมน้อยได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ในวงการบันเทิงมากมาย ยังคงเป็นที่กล่าวขาน และจดจำของผู้คนไปอีกนานแสนนานสำหรับผลงานเรื่อง Six Character มายาพิศวง เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่หม่อมน้อยได้ฝากไว้ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมืออันทรงคุณค่า การันตีถึงคุณภาพโดยได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 ในวันที่ 20 สิงหาคม 2566 และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 สาขา บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Six Character มายาพิศวงนับเป็น2รางวัลอันทรงเกียรติตลอด1 ปีของการจากไปถึงแม้วันนี้จะไม่มีผู้กำกับชั้นครูที่ชื่อหม่อมหลวงพันเทวนพ เทวกุล แต่ผลงานมากมายของหม่อมน้อยจะยังคงอยู่ในใจและความทรงจำของทุกคนตลอดไป